เฮียฮูกดินแดงพอดแคสต์ เชื่อเฮียดิ เฮียผ่านมาเยอะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จต้องเปลี่ยนนิสัยให้เหมือนกับคนที่สำเร็จ สวัสดีชาวพอดแคสต์ ขอต้อนรับสู่เฮียฮูกพอดแคสต์ นิสัยคืออะไร นิสัยคือการกระทำบางอย่างบ่อยๆ จนเกิดความเคยชิน คนมีชื่อเสียงมากมายได้พูดคำคมสอนใจวัยรุ่นไว้ว่า นิสัยที่ดีจะพาเราไปสู่ชีวิตที่ดี ซึ่งเฮียก็เห็นด้วยอย่างยิ่ง พอฟังถึงตอนนี้บางคนอาจจะเถียงเสียงดังว่าทำไมต้องเปลี่ยนนิสัยตัวเองเพื่อใครด้วย ฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันผิดตรงไหน เฮียขอตอบว่ามันก็ไม่ผิด เพียงแต่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แต่ต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นด้วย เอาล่ะ ก่อนจะไปฝึกนิสัยที่ดี ขั้นแรกต้องรู้ก่อนว่า นิสัยแบบไหนคือนิสัยอันตราย นิสัยแบบไหนจะทำให้ชีวิตเราพัง วันนี้มารู้จัก 4 นิสัยเสียต้องรีบตัดก่อนชีวิตพัง จะมีนิสัยอะไรบ้างไปฟังกันเลย นิสัยอย่างแรกคือนิสัยไม่วางแผนการเงิน เริ่มจากการตัดคำว่าของมันต้องมีออกไปจากชีวิตซะ มันเป็นบ่อเกิดของนิสัยการใช้เงินแบบแย่ๆ จนทำให้ไม่พอใช้ เคยเป็นไหม ตั้งใจเก็บเงินหรือทำงานมาหลายปี แต่กลับไม่มีเงินเหลือเก็บเลย ใช้เงินแบบเดือนชนเดือน แถมมีหนี้ที่ต้องจ่ายอีกบานเบอะ เฮ้อ แค่คิดก็หน้ามืดแล้ว ดังนั้นเลิกได้แล้ว นิสัยเอะอะรูดปรี๊ดปรี๊ดปรี๊ด เลิกใช้อารมณ์ซื้อของ แล้วใช้เหตุผลก่อนตัดสินใจจะซื้ออะไร หักห้ามใจให้เป็น อดทนวันนี้ ดีกว่าอดตายในอนาคต นิสัยต่อมาคือ นิสัยติดเสเพล เสเพลในที่นี้ หมายถึงการไปเที่ยวกลางคืน จ่ายค่าเหล้า บุหรี่ หรืออะไรก็ตามที่ไม่ได้มีประโยชน์ต่ออนาคต จนทำให้ตัวเองต้องลำบาก ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าต้องไปกินเหล้ากับเพื่อนทุกวันศุกร์ ย้ำว่าทุกศุกร์ ค่าเหล้า ค่ารถ ค่านั่นนู่นนี่ ยังไม่พอที่แย่กว่านั้นคือเหล้าที่กินเข้าไปเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายแบบตรงๆ ตับไตหัวใจปอด แถมทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอ รู้ตัวอีกทีเงินเก็บแทบไม่มี แถมร่างกายพัง มีแต่เสียกับเสีย เฮียเข้าใจว่าเป็นวัยรุ่นอยากเที่ยวอยากมีสังคม แต่ก็ต้องนึกถึงอนาคตเป็นหลัก ใครที่บริหารชีวิตตัวเองได้ก็ดีใจด้วย ส่วนใครที่ยังติดเที่ยว แถมบริหารชีวิตตัวเองไม่ได้ ก็แนะนำให้รีบเปลี่ยนนิสัยซะ ถ้าเลิกไม่ได้ก็ขอให้ลดลงมาก็ยังดี 3. นิสัยที่ไม่คิดจะรักษาสุขภาพของตัวเอง ร่างกายเรามีร่างเดียว ชีวิตมีชีวิตเดียว รักษามันบ้าง ไม่ต้องใช้คุ้มขนาดนั้น บางทีไอ้ของที่กินเข้าไป หรือทำอะไรหนักกว่าที่ร่างกายจะรับไหวเนี่ย มันยิ่งทำลายสุขภาพตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว เหล้าเอยเบียร์เอยชาไข่มุก หรือความเครียดต่างๆ อะไรเบาได้ก็เบา ออกกำลังกายบ้าง ไม่ใช่นอนตีพุงดูแต่ Netflix ตอนนี้ร่างกายสุขภาพอาจจะยังแข็งแรง เพราะอายุยังน้อย เลยยังไม่ได้แสดงอาการอะไร แต่พอแก่ตัวมาแล้วจะรู้สึก อย่าหาว่าเฮียไม่เตือน นิสัยสุดท้าย คือนิสัยลืมคิดถึงอนาคตตัวเอง ข้อนี้สำคัญมาก บอกเลยว่าเวลาไม่เคยรอใคร ยิ่งวางแผนอนาคตตัวเองได้เร็วเท่าไหร่ มันจะยิ่งส่งผลดีกับตัวเรามากเท่านั้น ใช้ชีวิตสนุกบ้างก็ได้ แต่อย่าใช้ชีวิตประมาทเด็ดขาด คงไม่มีใครรักและห่วงอนาคตเรา เท่าคนที่รักเราและตัวเราเอง ดังนั้นก่อนจะทำอะไร จงคิดถึงผลของมันในระยะยาวด้วย นิสัยจะเป็นตัวบอกเองว่าอนาคตจะดีหรือตกต่ำ จะพังหรือจะพุ่ง ตอนนี้รู้แล้วว่านิสัยที่เรียกว่าแย่เป็นแบบไหน ใครมีนิสัยข้อไหนใน4ข้อที่ได้พูดไป ก็ควรเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว เสริมอีกนิดจากงานวิจัยต่างๆมากมายเนี่ย เขาบอกมาว่าการเลิกนิสัยแย่ๆ ต้องใช้เวลาประมาณถึง 66 วัน เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อน อย่าพยายามเปลี่ยนตัวเองรวดเร็ว เพราะความเหนื่อยล้ากดดันตัวเองจะทำให้ถอดใจยอมแพ้ซะก่อน ต้องค่อยๆ ล้มมันไปทีละข้อละข้อ ใช้ความพยายามเข้าสู้ เปลี่ยนวันละนิดวันละหน่อย ขอแค่ต่อเนื่อง อย่าปล่อยให้ความเคยชินมาตัดสินอนาคต เฮียเชื่อนะว่าทุกคนต้องทำได้ ชีวิตจะดีขึ้นอีกแน่นอน You can do พวกมึงทำได้